I seek heroes of the land to join. I was born to rule. This is my destiny. The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
เดี๋ยวเวลาลงเล่นซีซั่นใหม่ซะแล้ว เวลาแบนด้วยต้องแบนตัวโกงก่อน เอ็นดอร์มันโกงไปวะ เอ็นดอร์มันก็โกงอยู่นะ ตัด skill ออกได้อะแต่ว่า มันก็ยังโดนตัวล้วงๆเหมือนเดิมอะ เดี๋ยวนี้เราจะเลือกอะไรดีนะเลือกยูอี ยูเอ ยูอี เฮ้ย ไหนเห็นอะไรแวบๆนะเอ้ยหมายถึงใครอ่ะไหนหมายถึงยุ้ยหรือว่าไฮยาเตะ น่าจะเป็นยุ้ยแหละ เพราะว่าแทบจะไม่ค่อยมีคนเล่นยุ้ยเท่าไหร่ ถ้ายุ้ยเล่นพลาดก็คือขยะไปเลย แต่แล้วนอนอยู่ในมือผมไม่ต้องกลัว ไม่กลัวอยู่แล้ว ผมมาจากโซฮีมเลยนะ มาเล่นเวทฟ้า ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผม ValrestTH นะครับวันนี้อยู่กับยุ้ยนั่นเอง
I seek heroes of the land to join my cause.
เนี่ยฟา เล่นเวทฟ้า มันเลยที่นี่ มาเปิดอะไรตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวคลิปก่อนแจ็คเพื่อน ต้นเกมเรา cooldown นานเราเป็นตัว late game ต้นเกมก็
Affection?
เอาจริงต้นเกมมันก็แรงนะแต่ว่ามัน cooldown นานเนี่ย
It means nothing to me.
มันก็เลยไปอยู่ late game ดีกว่า เราแก๊กก็โดนกระทืบ แก๊กยังรอดอยู่แก๊กนายควรกลับบ้านนะเพื่อนไม่ใช่เอาเล่นหลังป้อมแล้วก็บวกต่อ นายจะตายแล้วนะแล้วนายดึงอารมณ์มาทำไมนี่ มึงไม่มี damage ฆ่ามันนะต้นเกมอะ พีคีปก่อนละกัน พีคีปพีคีป แกฟิกเกอร์ บอกแล้วให้กลับบ้านไม่ใช่บวกต่อ ตามแกไปกัน แล้วเขาก็ดึงแม่นอยู่ ไม่ไหนก็หมดอะ
I seek heroes of the land to join my cause.
อยู่ข้างหน้ามั้ง ไม่อยู่ข้าง บน เฮ้ยมีคนเอาผมเดินออกก่อน เก็บแต่ไม่ครบเลยแต่ฉันคนเดียวนานมากเอานี่ไปกิน โอ้ตายกันหมดแล้ว ไอเราก็ลืมโหลดทรัพยากรด้วย อัปเดตปุ๊บกูเล่นเลย ช่วยด้วย อัปเดตปุ๊บกูเล่นเลยก็ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์เสียง เอ้ยมันหลับหลบโอ้โห เฮ้ยแจ็คดูดจังวันนี้โอ้โหแต่โดนจับไม่รอดหรอก เลือดเหลือแค่นั้นโดนจับตายอยู่แล้วก็ขอฆ่าเลยกัน ก็ได้ไม่เสียเวลาเกิด เพราะไงเราเรียกว่าฆ่าอยู่ดี ไปเคี้ยวก่อนแล้วกัน มีอะไรให้บวกไหม เขียนไปก่อน
Melodies go unheard. Treasures go unseen.
อะไรแจ็ค ดึงยัง อะไรเขาพลาดทีเดียว ถือว่าเราควรอย่างลานแล้วตอนนี้ เราเดินมาคนเดียวเอาไงเพื่อนเรามีฮายาเตะละลายแท้ง จากการมันดึงมันนี้เพื่อน มันห้าวดูมันเลยเอานี่ไปกินคมดาบไปคาด ตาย โอ้ยว่าเดิมเต็มเหมือนมันเจ็บนะเฮ้ยเลเกอร์ออกเลยออกไปให้หมด ดันให้ ดันโดนไม่โดนเฮ้ยจะตายแล้วเอานี่ไปกินเรียบร้อย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
Heroes of the land to join my cause.
มาจากไหนเนี่ ย
It is but an open wound surrounded by sharks.
เนี่ย ไม่พาก็โดนลุม เราก็ด้วย โอเคคีให้โอ้ยก็โดนตันโอ้ยกูผลักไปโดนกูไปแล้วฟิกก็โยก โอ้ ช่วยด้วย ลาก่อน มาเล่นด้วยถอยด้วยเพื่อน ในเคคีช้าไปน่าจะเคลียร์ตั้งแต่แรกไปเลย ไม่รอด ยังไม่มีเอฟเฟกต์เสียงเกมเลยลืมโหลด แต่ไม่เป็นไรไม่มีผลต่อเกมเท่าไหร่ แต่มันก็มีอยู่แหละ อะไรใครมาซ่าอะไรแถวนี้ฮะเอานี่ไปกินอุ้ยไม่โดน พุ่งไกลเกินไปไม่น่าพุ่งแล้วน่าจะปาไปเลย
I seek heroes of the land to join my cause.
ไม่เป็นไรเอาใหม่ มีใครจะมา ไหมจะมากลับมาไหม เฮ้ยเอลโซมา เอลโซมาแล้วเอ้ยมาลาบมา ไปข้าไปจับทำไมเอานี่ไปกิน เฮ้ยใครโดนล็อกน่ะ
I was born to rule.
อย่าตามเพื่อนผมอ่ะถ้าคุณ ตามเพื่อนผมมันจะเจ็บนะ
This is my destiny and my burden.
ไง จับไฮรี่ผมอ่ะแต่คุณเจ็บเองอ่ะ
Affection.
เฮ้ยดึงแต่ว่าไม่มีใครมาพุ่มอารัมเพิ่งเดินมาอารัมเจ็บสุดๆลงขนาดนี้ก็เอาสุดด้วยเรียบร้อยเอสุดตายอารัมก็ตาย เฮ้ยไปไล่เรียมาต่อด้วย เอากลางกันมาโอ้โหมากันยางอีก
Imperial palace admired by all is far from glamorous,
เวลาป่า แล้ว ลงมาเลยเอานี่ไปกิน
but an open room surrounded by shrubs.
โดนไม่เต็มอ่ะผลัก ออกให้โอ้ไม่ทัน แกตายแล้ว ข้าผลักให้เจ้าไม่ทันไปกันบนด้วย ข้าก็ได้ไม่ต้องไปบน ข้าเคลียร์คีปกลางก่อนข้ากำลังจะต่อเราเรียวแต่ว่าเราเรียว skill มันรัว
It means nothing to me.
โอ้โหนาคอสนายคือผู้โชคดีใช่ไหมฉันผลักให้ นาคอสโอ้โหนายจะพุ่งมาหาข้าจะได้รอด หรือไม่รอดก็ไม่รู้ แจ็คพอตจริงๆเลย กลางวงเลย มีคนโดนยิงด้วย โอ้ยสู้ยิงซูมเหรอเอานี่ไปกินฉันชนะทางนายหน่อยสู้โอ้ยสู้เกือบแตก ไอ้สู้เกือบไม่รอด อย่างนี้ก็ต้องไปแล้วไอ้พวกวับใกล้ๆอ่ะยังไงมันก็วับใกล้ๆ ไหน
I was
อาจารย์ตัวเอง
เอานี่ไปกิน
born to rule. This is my destiny and my burden.
ไอ้พวกวับใกล้ๆอ่ะมันก็ตายอย่างเงี้ยทุกคนอ่ะ รวมถึงกูด้วยเพราะบางทีกูก็วับไกลแต่ส่วนใหญ่จะวับไกลๆเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวคิดไปก่อนแล้วกัน ไม่มีอารมณ์ในพุ่มอ่ะน่าจะไปแล้วมั้ง ค่ะ ไม่ไปด้วยได้บวกไหมเนี่ยเฮ้ย กลัวมันจับขาป้อมยังไงเมื่อไหร่มาอันนี้ผลักเล่นไปก่อนหนึ่งทีไม่มีอะไรทำอ่ะ เอาของอ่ะมานี่เอาของเศษ
Affection?
ข้าเดินเข้าไป ข้างในก่อน
It means nothing to me.
ข้าเก็บสแต็กข้าพร้อมแล้ว กามาล่ากามาล่าของมา มาได้มาทุกคนรวมกลุ่มได้เลย
อาจารย์ตัวเอง
นี่มันอะไรกันนี่ ทำไมมันเยอะจังเลย ก็เตะ ลำไม่แยะ ต่อจังเลย กลางดงแล้วจังหวะ
I see heroes of the land
นี้โอ้โห เราแกข้างนี้ผมกันเพื่อนโอ้โหไอ้สุกเกือบแตกอีกแล้วแต่ลำแตกไปเลย โอ้เขาจะลำผมก็ต่ออู้เมื่อไรเกือบแตกเมื่อไรกำลังจะตาย ข้าเนี่ยมันแรงจริงๆ
Flicker
เฮ้ย
โยก
เฮียฟิกเกอร์โยกยินเฉยๆนี่มันคือสเต็ปอะไรครับคุณแก๊ก อันนี้ไปกินเรียบร้อย
Affection?
ข้าขอโทษนะข้าได้
It means nothing to me.
ข้าไม่น่าเดินไปทางนี้เลยข้าจะน่าจะเดินไปกับฮายาเตะ ข้าน่าจะตาย
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
มันมาแล้ว กูเตะ เดี๋ยวมาไม่มีครีมนะเพื่อน แต่มันมีเราเลี้ยวอะปัญหาแล้ว กูเล็งเราเลี้ยวยากด้วยดิ อันนี้ไปกิน แล้วเราก็เกมตามได้ ก็ได้ประมาณนี้แหละ แต่ก็แรงอยู่นะถ้าโดนเต็มๆอ่ะ
Affection.
เห็นนะฟาเลนเจ้ายังอยู่ใช่ไหม อ้าวแกกูโดน
It means nothing to me.
แทน แกก็ไม่รอดแล้ว เราเคลียร์ของกันไม่ทันนะเพื่อน ขอในคนถอยมา ข้าช่วยเคลียร์เองต่อเข้าไป ข้าต่อได้แค่นี้แหละ ข้าขอเติมเลือดแป๊บหนึ่งระหว่างที่ creep กำลังโดน slow อยู่ ข้าไม่ชอบอัปเดตใหม่ตรงที่ creep เลนข้างมันเดินเร็วมาก แล้วก็ creep มันก็ตีโคตรเร็วเลยตอน15 นาที ตีแบบโคตรแรงเลยนะนายเข้าขนาดนี้ แล้วนายยังรอดอยู่สมกับการเป็นเม็ดฟ้าผู้ถึกทน นี่ยิงจังเลย
I was born to rule.
แต่ข้าก็ชอบวัดข้างล่างนะมันสนุก ดีข้าเคลียร์คลิปก่อนนะ
This is my destiny and my burden.
นี่ carry เรายังอยู่อ่ะ เฮ้ย flicker โยกเฮ้ย flicker โยกออฟฟาเรน แต่ก็เกินไปตายนะ ข้าจะเคลียร์ creep แต่ creep มันโดนเคลียร์ไปก่อนแล้ว จากการมาเลยแก๊ก เรียบร้อยตายซ้ำมุลาด อ้าวอย่างนี้พลาดกันอย่างนี้กระโดดเข้าไปเลย เรียบร้อยฮายาเตะเก็บไป2แล้วก็ตายลงไปแต่ผมโดนดีมากดึงมัน เฮ้ยมันดูดโอ้โหมันดูดแล้วแช่คิดว่าจะรอดแล้วโดนไป 3,000 โคตรแรง เอาจริงอะ ยูก็เป็นตัวเล่นยากยูเอ็นเป็นตัวที่เล่นยาก ก่อนเล่นก็ฝึกมาเยอะๆนะ ต้องแม่นจริงๆเพราะถ้าไม่แม่น skill cooldown นานมาก
Affection. Treasures
แล้วต้นเกมมันจะชิบหายมาก
go unseen.
มันจะกลายตัวที่ไม่มีประโยชน์ทันทีถ้าเกิดเราพลาด อู้มาลาดกระเตก
I seek heroes of the land.
มาลาดอู้ ไม่ทัน ข้าจะกด skill 2แต่ข้าเผลอไปเล็ง skill 1ข้าขอโทษ
Join my cause. Melodies go unheard.
ตอนนี้แก๊กเดินเข้าไปแล้วอ้าวมีคนโดน
Treasures go unseen.
โอ้โหแล้วล็อกด้วยล็อกขัด ulti คิดว่าคนจะรอดยังไงหรอโอ้ flicker ออกด้วย บลาดบลาดเตกโอ้โหโคตรแรง
The Imperial Palace admired by all is far from glamorous.
โอ้ย ตายซะ แรงสุดๆไปเลย
It is but an open wound surrounded by sharks.
ข้าเก็บไป10 ตัวแล้วเนี่ย แต่ข้าก็ยังคงมีปัญหากับเราเรียวอยู่เพราะว่ามันเล็งยากมาก ดูมันดิ ข้ากะพลาดเองข้าขอโทษ จริงๆข้าก็กะสู้กับเราเรียวเป็นแหละแต่ข้าแทบจะไม่แตะยุ้ยเลยข้าก็เลยไม่ชินเลยนี่ไป ดึงได้สวยงามมากเลยเพื่อนได้มาได้จบคลิปแล้วจบป้อมอีก แล้วก็เป็นชัยชนะของเรา วิเทย แบบไม่มี sound effect ด้วย โอ้ ดาวมาแล้ว MVP เป็นของยูยูเอะ ไว้ใจข้าคือยูยูเอะอันดับหนึ่งก็ไม่ใช่ ซีซั่นนี้ก็ไต่ยาวไปต้นซีซั่นก็อย่าไต่เยอะเพราะว่า pro player เขายังอยู่เยอะ ฝั่งเลนไฟฟ้าก็โอเคอยู่นะเขา1-1ได้ดีอยู่
ทุกคน อย่าลืม Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา